สวัสดีครับยินดีกับช่องโต้โฟต้าซ่าครับผม วันนี้ผมก็จะมาบอกว่าวันแรกของในการเปิดเทอมเป็นยังไงบ้างนะครับ จริงๆวันไม่ใช่วันแรกนะครับ วันนี้เป็นวันที่สามเปิดวันที่หนึ่งนะครับผมก็วันที่หนึ่งเปิด วันนี้วันที่สามวันแรกก็คือเป็นการเปิดเทอมครั้งใหม่นะครับผมก็คือเปิดเทอมแบบ ที่เรียกว่าเทอมสองนะครับก็ <laughs> ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือเปิดเทอมสองเป็นยังไงบ้าง คือวันแรกนะครับ คือแต่ละคาบเขาก็จะประถมนิเทศก็คือยังจะไม่มีการเรียนการสอนบางคาบนะครับผมบางคาบ ก็จะไม่มีการเรียนการสอน เปิดมาคาบแรกก็มีการบ้านเลยนะครับผมคาบ teacher นั่นเองนะคะเป็นคาบครูอังกฤษเปิดมามีการบ้านเลยนะครับผมก็อึ้งไปเลย มีการบ้าน แต่ก็มีประถมนิเทศสอนเลยนะครับผม และอุปกรณ์ที่ผมใช้เรียนออนไลน์ ผมก็จะ ผมเคยบอกไปแล้วนะครับแล้วผมก็จะขึ้นลิงก์ไว้ให้ตรงนี้นะครับผมก็ไปดูกันได้นะครับ ผมก็เคยบอกแล้วนะครับผมว่าผมใช้อะไรเรียนออนไลน์บ้าง ส่วนมีครั้งนี้มันก็จะมีมีดสองมีดแต่ว่าแต่ก่อนมันแบบก็จะมีมีดเดียว มีดสองนี้ก็คือจะเป็น มีดอันนั้นมีดอันนี้มีดอันนู้น <laughs> ดูดีๆครับผมก็คือจะเป็นมีดหนึ่งนะคะก็คือจะเป็นมีดเกี่ยวกับเป็นค่าทั่วไปไม่แบบใช่ค่าพิเศษ ถ้าเกิดถ้าเป็นค่าพิเศษก็จะเป็นเช่นพละสุขศึกษา อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็คาบดนตรีศิลปะประมาณนี้ครับผมส่วนผมก็เป็นหัวหน้าห้องนะครับเป็นหัวหน้าห้อง แล้วก็ เป็นตัวเป็นตัวแทนนะครับ ในการจดการบ้านแล้วก็เอามาให้เพื่อนนะครับผมก็จะประมาณนี้ความรู้สึกตอนแรกนะคะ ที่เปิดเทอมก็ตื่นเต้นที่ว่าจะได้เจอเพื่อน เปิดตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสองคือเรียนออนไลน์ วันที่สิบสามก็ไปโรงเรียนแต่ต้องดูสถานการณ์ด้วยนะครับผมก็ มีประมาณนี้นะครับก็คือเป็นความรู้สึกของผมนะคะ ก็คงมีประมาณนี้ ถ้าเกิดถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปถัดไปด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนบางคนคงสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมถึงต้องกด subscribe ใช่ไหมครับผม เพราะช่องนี้เป็นช่องที่ดีนั่นเองนะครับผม <laughs> ไม่มีอะไรมากครับ แล้ววันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ